มีคำถามสอบถามมานะคะว่าคู่กรณีไม่มีประกันขับรถมาชนเรารถเรามีประกันสองบวกควรทำอย่างไรดีครับเรียกร้องค่าเสียหายอะไรได้บ้างสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ทำประกันสองบวกไว้สองแบบมีบวกนะคะเวลาเกิดเหตุรถชนกันขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าเราจะถูกหรือผิดก็ตามค่ะประกันของเราค่ะจะเข้ามาซ่อมรถของเราก่อนเสมอดังนั้นเคสนี้นะคะหายห่วงแม้ว่าคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดเนี่ยไม่มีประกันประกันของเราเองนี่แหละค่ะจะเข้ามาซ่อมรถให้กับเราก่อนแล้วหลังจากนั้นนะคะบริษัทประกันของเราจะรับช่วงสิทธิ์ของเราไปไล่เบี้ยกับคู่กรณีเอาเองซึ่งในกระบวนการนั้นบริษัทประกันจะไล่เบี้ยกับคู่กรณีได้หรือไม่ไม่เกี่ยวกับเราแล้วเพราะรถของเราได้รับการซ่อมเป็นที่เรียบร้อยและเรานะคะยังสามารถเรียกค่าขาดประโยชน์จากการนำรถเข้าซ่อมจากคู่กรณีได้ด้วยค่ะรถเราต้องเข้าซ่อมกี่วันสามารถที่จะเรียกค่าขาดประโยชน์จากการไม่ได้ใช้รถตรงนี้จากคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดได้เลยค่ะรวมถึงหากมีความเสียหายอื่นๆของทรัพย์สินอาทิเช่นนาฬิกาโทรศัพท์มือถือหรือทรัพย์สินอื่นๆก็สามารถที่จะเรียกร้องจากคู่กรณีที่เป็นฝ่ายผิดได้โดยตรงและในกรณีที่มีคนได้รับบาดเจ็บค่ะพรบของเราเองและประกันของเราเองก็มีในส่วนของค่ารักษาตรงนี้ให้แล้วพรบและประกันก็จะรับช่วงสิทธิ์ไปไล่เบี้ยจากฝ่ายผิดเอาเองนี่คือข้อดีของรถที่จัดทำทั้งพรบและภาคสมัครใจไว้เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาเราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในเรื่องของค่ารักษาและค่าซ่อมรถในส่วนนี้ของเราได้เองประกันมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะคะขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะครูเอ๋วัชราวลีเอกเอประกันภัยประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล